นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องคำพาพาโชคปู่ดำนำโชคนะคะ ก็วันนี้นะคะก็จะมาขึ้นตัวเลขของปู่ดำนะคะ วันที่ 25 นะคะ วันที่ 25แม่ครูก็จะเฮ็ดอีกเทียนึงก็คือ เราจะส่งเอาตัวเลขนะคะ วันที่ 25 ให้แม่ครูแผลหายดีจักหน่อยค่ะ ก็เริ่มดีขึ้นนิดนึงนะคะ แต่ว่าเราแพ็คของเนาะค่ะ จริงๆแม่ครูก็อยากติดแผลเลยได้ค่ะอยากปล่อยให้มันแห้งไวๆเนาะแต่ว่า แม่ครูก็ต้องติดไว้เนาะค่ะเพราะว่าเวลาแพ็คของน่ะ มันใหญ่มันโดนกองโดน พวกจังเสียเนาะค่ะเดี๋ยวมันจะ <laughs> อย่าเลือดออกนะคะก็เลยต้องไอ้นี่นะคะตอนนี้เด็กๆนะก็เพิ่งเลิกเรียนมากอะ มาแพ็คของนะคะ อาจจะได้ยินเสียงแก๊ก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 ด้วยค่ะ ก็ ค่ะเบี้ยแก้นะคะเบี้ยแก้ แม่ครูได้มาแล้วค่ะได้มาอีก30 ตัวนะคะ ผู้ใด สนใจนะคะก็รีบทักแชททักไลน์เข้ามาเด้อค่ะ เพราะว่าของมันมีจำกัดจริงๆเนาะค่ะแม่ครูก็สั่งหลายเรียกแต่มันบ่ได้ค่ะ เพราะว่าเพิ่นบอกว่า อยู่วัดนะคะเพิ่นบอกแบ่งกัน คันมันหลายเนาะค่ะ มันหลายคนที่จะ เอาหลายๆจังซี่กับผู้อื่นก็สิบ่ได้เพิ่นมาเพราะฉะนั้นก็แบ่งกันผู้ละ20 ตัว 30 ตัวไปเนาะค่ะแม่ครูก็ได้มาทั้งหมด30 ตัวนะคะ ผู้ใดสนใจก็ฟ้าวทักเข้ามานะคะ หรือว่าสั่งจองไว้เลยนะคะ แต่สั่งจองแม่ครูก็ย่านเอาไว้ให้บ่ได้อยู่ค่ะ เพราะว่าคนแบบเพิ่นก็ได้โอนเงินเข้ามาสั่งจองนะคะแม่ครูก็ต้องฟ้าวแพ็คไปให้เพิ่นแต่ก็ มื้อนี้เนาะค่ะมื้อนี้ ลูกศิษย์ของเพิ่นเนาะค่ะเพิ่นก็จะเดินทางไปอีก เพราะว่าเพิ่นว่าต้องไปนอนเอาเพิ่นว่าจังซี่ต้องไปนอนอยู่พุ่นถ้าเฮาไปต่อแถวเลยนะบ่ได้ต้องไปนอนแล้วก็ฟ้าวเข้าไปแต่ดึกๆเพิ่นว่ามันจังสิได้เนาะค่ะเนี่ยได้มา30 ตัวนะคะค่ะผู้ใดสนใจก็ฟ้าวทักมาเลยค่ะ โดยเฉพาะ โดยเฉพาะกำไลเนาะค่ะกำไลนี้จะเป็นหยกแท้เลยนะคะเป็นยกพม่าเลยนะคะสวย มีได้หลายคนเนาะค่ะที่ได้รับของแล้วแล้วก็คอมเมนต์มาอุ้ยแม่ครูสวยมากเลยค่ะสวยเพราะว่าหยกนี่เงาเลยนะคะมันเป็นหยกแท้นะคะไม่ใช่เห็นราคาซ้ำนี่กะเพิ่นเฮ็ดให้ดีเด้อค่ะเป็นหยกพม่าเนาะค่ะอันนี้สวยค่ะ เงา งามงามมากๆเลยค่ะผู้ใดสนใจก็ทักมานะคะอันนี้คือกำไลของปู่นะคะก็คือ199 บาทนะคะส่วนเบี้ยแก้นี่ก็299 บาทเนาะค่ะสนใจก็รีบทักมานะคะของมีจำนวนจำกัดนะคะ ส่วนกำไลนะคะกำไลถ้าสนใจนะคะก็รีบทักมานะคะ ของขาดไหมค่ะ กำไลหยกตัวเล็กนี่กำไลหยกเล็กนี่จะไม่ค่อยมีแล้วนะคะสีเขียวนี่ขายดีมากสีเขียวกับสีแดงเนี่ยค่ะสีเขียวกับสีแดงนี่ขายดีมากๆเลยเนาะ ก็คือ มันเป็นเขียวเหนียวซับจังเสียเนาะค่ะเป็นหยกเรียกซับอยู่แล้วเนาะค่ะเป็นหยกเนี่ยค่ะ เป็น ของแท้นะคะถ้าเขาบ่ได้เอาแบบของบ่ดีมาให้เด้อค่ะ นี่ค่ะ สวยเด้ สวยอยู่นะคะสนใจกระทักเขามาเด้อค่ะกำไลอันนี้199 บาทนะคะเป็นกำไลเรียกทรัพย์นะคะกำไลเรียกทรัพย์ สำหรับค้าขายหรือว่าการเสี่ยงโชคอันนี้จะดีมากๆเลยนะคะค่ะ ของปูนะคะของปูเพิ่นจะเอิ้น เบี้ยแก้จนกำไลแก้จนนะคะสำหรับ มัน ได้ทุกอย่างค่ะอันนี้ได้ทุกอย่างนะ ค่ะแต่ถ้าผู้ใดบ่เข้าใจนะคะก็สามารถโทรสอบถามได้นะคะว่าสรรพคุณมียังไงบ้างเนาะค่ะเพราะว่าขันแม่ครูจะเล่าอยู่นี่มันจะยาวนะคะข้างหลังก็จะมีบทสวดให้นะคะได้รูปของปู่ด้วยนะคะ ค่ะ ตัวเบี้ยแก้นะคะเพิ่นจะเปียตรงนี้อ้อมแล้วก็ใส่เขาสามารถใส่สอยได้เลยเด้อค่ะถ้าเป็นบางเพจนะคะบางไอ้นี่นะคะเพิ่นจะแบบว่า คืออยากได้เอามาขายเนาะค่ะมันก็จะเป็นเบี้ยแก้โลดๆเลยบ่มีอีหยังนั่นก็คือแบบว่าเขาหาทางอื่นมาขายนะคะค่ะสมมติว่าเขาจะเอาทางอื่นมาขายน่ะเอาเป็น100 200 300โตก็ได้นะคะแต่อันนี้มันไม่ใช่นะคะได้มาเทละ20เทละ5หมู่ก้อนนี้ได้5โตค่ะหมู่ก้อนนี้ได้5โตหมู่ว่านได้10โตมือนี้ได้30โตนะคะเอา เริ่ม กะถ้าสนใจก็รีบทักเข้ามาได้ค่ะ 0624914389 นะคะ 0624914389 นะคะเป็น ID ไลน์ทักเข้ามาได้นะคะเอามาคุยเรื่อง ตัวเลขของปู่เนาะค่ะว่าปู่เพิ่นจะบอกเข้าว่าจังไดเนาะค่ะ เห็นบ่นอค่ะเห็นบ่นอซูมดูนะคะเลขของปู่นะคะหนูเถิบกล้องมาให้หน่อย เพราะว่า มัน โอ้ซูมเยอะไปซูมจน จนเหลืองเลย <laughs> หน้าเหลืองเลยเอามาอีก นี่โอเค ค่ะ พี่ดิวติดลิขสิทธิ์ ค่ะเลขของปู่นะคะมี7มี5มี1มี9นะคะเพิ่นเน้นอยู่ที่7และ9นะคะจะเป็น7ยัง9ยังนะคะส่วนในวงนะคะในวงปู่ก็จะให้7 9 5นะคะ3อยู่ข้างนอกนะคะ ตัวเลขของอาจารย์เนาะค่ะคือของคุณตาเนาะค่ะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดวันที่25ได้ค่ะวันที่25ได้เอามาเบิ่งตัวเลขที่ปู่ให้1ตัวมา1ตัวหรือว่าใน6ตัวนี่มาแน่นอน3ตัวปู่บอกว่ามาแน่นอน3ตัวนะคะมี9มี7มี8มี0มี4มี5เนาะค่ะแต่ว่าปู่ให้เฮานั่นมันก็มี7มี9มี5เนาะค่ะ0นี่สิมาบอเนาะค่ะ0นี่สิมาบอแต่ถ้าใครชอบ0แม่ครูให้ไป2ชุดเท่านั้นนะคะก็คือ05กับ03รีบจับเลยค่ะส่วนตัวแม่ครูตอนนี้จับตัวเดียวคือ05 05กับ03เนาะค่ะแต่ว่าเอาไว้นิดๆแม่ครูบ่เน้นเลข0เพราะว่าปู่เอาไปทิ้งแล้วแต่ที่แม่ครู ได้จับ03มาก็เพราะว่า ทั้งตัวแม่ครูแล้วก็หลานนะคะเพิ่นได้ฝันเนาะค่ะได้ฝันเห็นพญานาคเนาะค่ะได้ฝันเห็นพญานาคก็เลย คิดว่าเนาะค่ะคิดว่าเพิ่นมาค่ายลูกแก้วให้3ลูกนะคะแม่ครูก็เลยว่าน่าจะเป็น03นะคะ ถ้าจะเป็นเนาะค่ะก็เอาเป็นแบบว่า0อยู่ข้างหน้าเลยก็เป็น097หรือว่า095เนาะค่ะแม่ครูฝันเนาะค่ะฝันตอนนั้นก็คือได้091เนาะค่ะไปออก ฟังเล่าเฮ้าเนาะค่ะคือ01เนี่ยสองรอบเลยเสียดายเนาะค่ะแต่เลขของปู่เนาะค่ะ เลขของปู่ก็ออกเล่าอยู่ได้ค่ะหมู่บ้านนี่เนาะค่ะ37เนาะค่ะ37ก็ออกไปเรียบร้อยแล้วนะคะออกไปเรียบร้อยแล้ว วันที่25นะคะ25ส่วนในกลุ่มนะคะเดี๋ยวแม่ครูจะแกล้งข่าวเข้าไปอีกทีนะคะว่า
อ้ายตัดอันนี้มา
เฮาจะเฮ็ดมือใดนะคะแต่ว่าวันที่25เราทำแน่นอนนะคะวันที่25เด้อถ้าผู้ใด
พอบ่
ยังรอคอยตัวเลขของปู่นะคะก็รอวันที่25ปู่จะตัดตัวไหนทิ้งอีกนะคะแต่ที่เรารู้ก็คือ 0นะคะ ปูตัดไปแล้วนะคะปูตัดออกไปแล้วล่ะจะ0ยังจะยังอยู่บอหรือบ่ยังจังมาเมืองกันนะคะส่วนตัวเลข6ตัวเนาะค่ะ6ตัวนั่นก็ให้มึงเอาเด้อค่ะว่าปูเพิ่นมีหยังแน่ นี่ค่ะ ถึงสี่ก็ดีเด้อเนาะค่ะเนาะมันบ่ได้ ค่ะมี7มี9นะคะแล้วก็มี8มี0มี4มี5เนาะค่ะนี่ค่ะ ซูมให้ดูนะคะ ซูมให้ดู ไม่ต้องค่ะอันนี้ให้ดูอยู่ค่ะอันนี้เห็นนะเห็นชัดเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะก็อันนี้คือตัวเลขของปู่นะคะลองเอาไปพิจารณานะคะหยิบจับลอตเตอรี่มึงแต่ส่วนตัวของแม่ครู่ตอนนี้แม่ครู่จับอยู่ที่9779นะคะ 51แม่ครู่จับ91ตัวเดียวนะคะตอนนี้จับ91ตัวเดียวเลยค่ะสำหรับเลขเก่าเนาะค่ะเอ้ยสำหรับเลข1นะคะแม่ครู่จับเลข91ตัวเดียวเลยเนาะค่ะเอา ถ้าผู้ใดสนใจกำไรนะคะกำไรนำโชคเนาะค่ะกำไรนำโชคมีหลากหลายสีเนาะค่ะก็ทักแชททักไลน์เข้ามาคือ 0624914389 นะคะแล้วก็ของพระอาจารย์นะคะไม่ว่าจะเป็นกำไรนะคะ กำไรแก้จน เบี้ย กะ เบี้ยแก้จนนะคะ อันนี้จะ299กำไรนะคะกำไรไม่ว่าของปู่ศิลาหรือว่ากำไร เรียกทรัพย์นะคะก็คือ199 บาทค่าส่ง50 บาทนะคะมีจำนวนจำกัดค่ะ โชคดีที่ว่ารู้จักกับ ลูกศิษย์พระอาจารย์เนาะค่ะก็เลยบ่ได้ไปต่อแถวน้ำเพลินแต่ว่าก็ได้มาเทียละหน่อยพ่อได้มาให้ FC เนาะค่ะขนาดคนในหมู่บ้านของแม่ครูที่อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์ยังได้สั่งก็แม่ครูเลยนะคะแม่ครูเอาไว้เห็นแน่ แม่จังบ่ได้อันไปอันต่อแถวน้ำเพลินว่าสั่นได้แม่หันดอกเพราะว่าการันตีได้เลยค่ะเราได้จากวัดจริงๆเนาะได้จากวัดจริงๆเพราะฉะนั้นเนาะค่ะไม่ต้องกลัวว่า จะเป็นของแบบบ่แมนได้ปลุกเสกเนาะค่ะคือของปลุกเสกทุกชิ้นค่ะได้ปลุกเสกทุกชิ้นละกะ แม่ครูก็ทำพิธีบวงสรวงแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับ ของปู่นะคะแม่เป็นกำไรด้วยนะคะปลุกเสกเรียบร้อยนะคะกะสามารถทักแชททักไลน์ที่ 0624914389 นะคะแล้ววันที่ 25 ปู่จะให้ตัวไหนก็ค่อยมาเมืองกันแล้ววันที่25คุณตาจะปล่อยเลข หลักหน่วยหลักสิบตัวไหนมาดูกันเนาะค่ะเพราะว่าคุณตาเพิ่นบอกแล้วว่า ตาจะให้ก่อน เลขออก5วันถึง6วันเนาะค่ะก็เพิ่นว่าเพิ่นจะให้วันที่24 25นี่ละเพิ่นว่าจังซี่วันที่25เดี๋ยวคุณตาจะให้นะคะเอาคลิปนี้พิจารณาเอานะคะเราใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมเนาะค่ะก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะผู้ใดชอบก็จัดขัดกระพานนะคะเอาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ